สวัสดีครับผมไอ้สามเหลี่ยมออโต้พี่วันนี้ก็จัดให้กับรถครอบครัวกันอีกแล้วนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับแต่เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่โทรหาผมสิบสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ที่ แอท พี โอ พี เอ เค นะครับอย่าลืมกดแชร์และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนี่คือ Mitsubishi Xpander รถบ้านเจ็ดที่นั่งที่โคตรสวยเลยครับพี่เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับรถปี สอง ปีไม่ สองหมื่น โลคันนี้นะครับสภาพโคตรสวยตัวท็อปสุดครับพี่เดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยผมมั่นใจว่าไฟของรถคันนี้เนี่ยมันจะต้องสวยแน่นอนเลยครับโอ้โหแบบไฟ แอล อี ดี ครับโคตรหล่อครับหน้าใหม่ล่าสุดครับผมปี สองพันสิบเก้า พี่ป้ายแดงขาย แปดแสน กว่าเกือบ เก้าแสน บาทนะครับแต่วันนี้รถไปเดียวผมประหยัดไปเยอะผมขายแค่ หกแสน กว่าบาทครับพี่เป็นไงครับป้ายแดงดาว สองแสน กว่าผ่อนหมื่นนิดๆใช่ไหมแต่ของผมไม่ต้องครับออกรถศูนย์บาทผ่อนหมื่นเอ็ดเหมือนกันก็ save เงินไป สองแสน ครับพี่แต่ถ้าพี่เอา สองแสน มาดาวผมนะครับค่างวดจะเหลือที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทครับเป็นไงถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สี่ห้าพัน นะลองพี่เปรียบเทียบดูครับพี่รถปีเดียวนะครับความคุ้มค่าของผมมันอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราไหนลองมาดูในเรื่องเรื่องของห้องเครื่องกันหน่อยจริงๆรถผมมันมันแทบไม่ต้องดูอะไรพี่รถมันใหม่ครับใหม่กิ๊บให้ดูดิให้ดูใหม่กิ๊บสีไม่เคยทำเครื่องเกียร์รับประกันเหมือนหนึ่งทุกอย่างครับหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศครับมีปัญหาดูแลฟรีถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะรับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ครบไม่กับไม่แน่นอนนะครับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้ถือว่าสวยเสด็จเจ็ดญาติน้ำมากนะครับนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้ครับผม เอาเอาเยอะจัด นี่ครับอือหืออย่างสวย เน่งๆนะครับนะ ตอนปิดครับข้อดีของเขาเขาจะพับกระจกเป็นไง ผมแฟนกับมิตซูนะครับโฆษณาต้องเข้าผมแล้วแหละจริงๆนี่ครับกระจังหน้าแบบโครเมียมครับผมหน้าใหม่ใหญ่ยักษ์โอ้โหโคตรดุดันพี่ผมพูดเลยนะครับใครซื้อไปนี่หล่อจริงๆนะครับแล้วฝาฝาฝาครอบถาถังน้ำมันนะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว X ใหญ่ชัดเจนมีคำว่า Xpander ด้วยนะครับนะ ข้างหลังครับผมโอ้โหไฟท้ายเหมือนปาจิโร่ครับ อืมผสมผสานกับ Fortuner <laughs> นะครับนะนี่ครับมีแบบกรอบโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกครับดูครับเปิดท้ายเข้ามา นี่ครับผมมีที่เก็บสัมภาระอีกนะครับในรุ่นของตัวนี้นะแล้วข้อดีของนี่ครับ พับได้ครับแล้วมันเรียบไปเลยเห็นไหมเป็นไงพับแล้วเรียบไปเลยครับเขาออกแบบดีนะจริงๆผมยอมรับจริงๆนะครับเรามาดูในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังหน่อยมาว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับไป ลองลองลองให้ดูครับอุ้ยชุบวับ เอาเรื่องนะแล้วมีแอร์ตรงนี้ด้วยสามารถปรับได้ แอร์ของผู้โดยสารตอนสองนะแอร์ตอนสองนะครับ ปรับได้ด้วยจะปิดหรือเปิดนะถ้าสมมติไม่มีคนก็เปิดปิดไง นะครับมันจะได้รู้สึกประหยัดพลังงานมากขึ้นแต่ยิ่งก็ไม่ค่อยประหยัดมากเท่าไหร่หรอกครับ ครับผมนะมันไม่ได้ใช้น้ำมันขนาดนั้น อ่ะเราลอง จะขึ้นจะขึ้นใช่ไหมโอ้โหมันขึ้นง่ายนะนี่ดูดิมันไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ อ้าวติดนะครับขึ้นไปเลย นี่ครับขึ้นไปเลยครับพี่ นี่ เป็นไง สบายนะไหนอ่ะลองดูครับงับขาหรือเปล่า เป็นไง เสียวสิครับเหลืออะไรนะครับพี่นะ เป็นไงครับไหนลองขึ้นมาดิเฮ้ยนั่งสบายอยู่มาดูดิ มันมีช่องช่องว่างระหว่างความรักของเราอยู่เห็นไหม มันมีอยู่นิดนึงมันมีอยู่นิดนึงนะครับ ก็ได้อยู่อ่ะจริงๆรถแค่นี้นะครับคุ้มจริงๆพี่โอ้ นะครับ ออกง่าย นะครับอ่ะ กดปิดเปิดอ้าวปิดไม่ได้เพราะเราเปิดฝาท้ายไว้อยู่นะครับ เปิดประตูมาครับภายในจะเป็นแบบว่า สีดำนะครับแบบ black piano ครับพี่นะครับเหยียบเบรกปั๊บสตาร์ทเขาให้แต่เป็นไง อืมสุดยอดโอ้โหแอร์ประทานแล้วรู้สึกมีแรง นะครับผมนะตัวนี้คือดีนะดีงามนะครับ นี่ครับชุบปั๊บปั๊บมีจอมีบลูทูธเชื่อมต่อได้เรื่องของ option ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้มันสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยวผมมาให้ดูกับหน้าเล่มครับ ปีสิบเก้านะครับ ออกหกสองครับพี่นะครับนะ ผู้หญิงใช้อยู่แล้วครับ โอเค นะครับผมนะเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะเหมือนเดิมครับสิบสายแรกเท่านั้นถ้าเกินสิบสายแรกไปถือว่าเป็นโมฆะสิบยอดจองนะครับนะโอนจองเข้ามานะครับผมนะ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ที่ แอท พี โอ พี เค พี่ปกติเขาขายกัน เก้าแสน เนี่ยปกติเขาขายกัน เจ็ดแสน กว่านะ แต่วันนี้ผมให้พี่ หกแสน กว่าบาทครับผม ออกรถศูนย์บาทด้วยพี่เป็นไงผมสุดไหมล่ะนะครับนะใครอยากได้นะครับติดต่อผมด่วนเข้ามาอย่าลืมคอมเมนต์และกดแชร์ไว้ด้วยนะครับพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับและถ้าใครไม่ถูกใจคันนี้อันนี้รถข้างหลังเขาใหม่นะสภาพอาจจะยังไม่ไม่แหลมเท่าไหร่นะครับ แต่รถทุกคันเราการันตีนะครับคุณภาพแน่นอนเลือกคุณภาพเลือกคุณค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายสนโต้ขอบคุณมากครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ